Yulgang GO Mobile นะครับผมเอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวเกมนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Yulgang GO Mobile นั่นเองกับคลิปรีวิวในเกมนี้เปิดเซิร์ฟครั้งแรกในช่วง CBT นะเราก็จะเปิดจริงเร็วๆนี้นั่นเองกับเซิร์ฟ Yulgang GO Mobile นะครับผมเดี๋ยวผมจะคุณผู้ชมเข้าไปรีวิวในเกมนี้นะฮะในเซิร์ฟเวอร์นี้ว่ามีรายละเอียดยังไงกับเซิร์ฟเปิดใหม่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมไปกันนะทุกคนฮะเกมโยกังใครที่คอยโยกังเนี่ยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมาแล้วนี่เป็นไงล่ะเข้ามาในเกมโยกังผมโคตรชอบเลยในตัวละครเกมโยกังนะครับโคตรน่ารักแล้วก็จะมีอาชีพเนี่ยให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่จะหลากหลายในเกมเก็บเวลเกมโยกังนะครับผมมาฮะทุกคนครับในเซิร์ฟ yulgang GO Mobile นะครับผมมีรายละเอียดยังไงกันบ้างนั่นเองตอนนี้ในเซิร์ฟ yulgang GO Mobile เนี่ยเขากำลังเปิด CBT อยู่นะครับทุกคนฮะจะเปิดจริงวันที่ สิบสี่ นะโดยประมาณเร็วๆนี้นั่นแหละนะครับผมก็จะมีรายละเอียดเยอะมากเลยในเซิร์ฟนี้นะทุกคนเลยว่าเซิร์ฟนี้แจกหนักมากนะครับมีแจกทองแท่งหนึ่งล้านมีแจกเหรียญมังกรหนึ่งล้านนะครับทุกคนแล้วก็จะมีกิจกรรมอัปเกรดไปพิเศษนะก็คือของ drop จาก monster นะครับโคตรโหดเลยในเซิร์ฟเวอร์นี้ไอเทมพิเศษ drop จาก monster level สามสิบ บวกขึ้นไปนะเอาสะสมของต่างๆเนี่ยมาแลกแลกในกิจกรรมโบนัสได้นั่นเองกิจกรรมต่างๆในเกมโยกังนะฮะเซิร์ฟนี้มีการอัปเกรด patch ใหม่ล่าสุดนะครับมีทั้งหมด เก้า อาชีพนะครับมีอาชีพที่ล่ำลือนั่นคือนักมวยแล้วก็ใหม่ล่าสุดจริงๆนั่นก็คือนักพิณนั่นเองนะครับในเซิร์ฟเวอร์ yulgang GO Mobile เนี่ยเขาก็มีให้เรานะครับแต่รายละเอียดเนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่นี้ผมขอพักไว้ก่อนขอเข้าไปรีวิวเจาะลึกกันในเกมละกันนะครับส่วนอาชีพที่ผมจะเลือกเข้าไปรีวิววันนี้อือหือเอาอะไรดีครับทุกคนครับมันมีหลายๆแบบอาชีพที่จริงๆเราก็เลือกรีวิวหมดแล้วแหละทุกอาชีพนะครับวันนี้เนี่ยขอเลือกเล่นเป็นมือ ทวนละกันอ่ามือทวนเนี่ยมันจะมีโยกังมีเอกลักษณ์คือเราสามารถเล่นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับผมก็จะเลือกเล่นเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมนะฮะอืมเพราะว่ามันน่ารักดีนะครับก็จะเอาชื่อตัวละครเนี่ยที่เขาตั้งให้เนี่ยจะเรแต้มนะฮะ <laughs> เข้าไปรีวิวเลยละกันนะครับในภาพใหม่อะไรใหม่หมดเลยสวยนี่แผนที่อัปเกรดใหม่ล่าสุดเป็น patch โคตรจะใหม่เลยในเซิร์ฟ yulgang GO Mobile นะฮะก็เรียกว่าจัดเต็มกันเลยเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับเขายังมี gift code จะแจกมาฟรีส่วนของแจกฟรีครั้งแรกเราสามารถรับได้เลยเพียงทำ quest quest แรกจะเด้งเข้ามาในตัวนะครับนี่สามารถกดคลิกได้ที่กระเป๋านะครับมันก็จะเด้งมาเป็นอะไรบ้างเลยเราดูกันครับอุ้ยรู้สึกของจะเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยนะครับอุ้ยนี่มีการปลดล็อก skill นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุปกรณ์นะครับผมอุ้ยอุปกรณ์สร้อย อันนี้เป็นพวกอาวุธแฟร์นะฮะ เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ในเกมโยกังเนี่ยเขาเรียกเป็นอาวุธนะครับ นี่นี่นี่เนี่ยจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ สวมได้เลยนะ เป็นอมยิ้มนะครับทุกคน เป็นอมยิ้ม อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> เป็นชุดนะครับแฟร์นะครับ หรือว่าในเกมโยกังนี่เรียกเป็นรูปลักษณ์นะฮะเอ้ยแฟดซัมเมอร์นะครับผม โอ้โห น่ารักมาก เป็นไอติมครับทุกคน ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ เขาแจกมาให้ นี่ฮะ กดสวมใส่ได้ บี พี ขึ้นหกร้อยนะ อู้เยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ย ชอบชอบชอบ น่ารักดีทุกคนดู <laughs> แบบต้อนรับหน้าหนาวแบบหนาวจัดไง อุ้ย หนาวจัดไง แล้วก็แบบใส่เป็นของที่มันหนาๆหน่อยนะทุกคนครับ ของอย่างอื่น อันนี้อะไรหรอ มีนวม นวมน่าจะเป็นสัตว์ขี่นะ สัตว์เลี้ยง ไม่ใช่ ไม่ใช่สัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงนะครับ นวมก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ เออ จริงๆด้วยเป็นตัวนี้ นวมแมวเหมียวเขาแจกสัตว์เลี้ยงมาเป็นตัวนี้โหดนะ ตัวนี้ผมเคยใช้โหดครับ อุ้ยเซิร์ฟนี้แจกสัตว์เลี้ยงโหดมากเลยทุกคนฮะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เขาแจกมาของเยอะมากครับ อ่า รอบนี้มีแจกแกนเครื่องยนต์นะ น่าจะเป็นสัตว์ขี่ อ่า นี่ไง นี่ไง จริงๆเขาเรียกเป็นพาหะ ผมจะชอบเรียกเป็นสัตว์ขี่นะ ศัพท์ในเกมโยกังก็คือพาหะครับ มันจะพาเราเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนก็ได้ ตัวนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย พันสองร้อย นะทุกคนครับ อุ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะฮะ ไป เดี๋ยวเราลุย quest กันครับ ตัวนี้นี่พาผมวิ่งเร็วมากเลยเนี่ย พันสองร้อย ค่อยดูดิ ไปนะครับทุกคน โอ้โห โคตรไวจัดเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาเจาะลึกรายละเอียดในตัวเกมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมไปยืนในจุดที่มันดีๆหน่อย แต่ว่าชุดแฟนซีเนี่ยผมโคตรชอบเลยทุกคน อุ้ยเซิร์ฟนี้ค่อนข้างเร็วนะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวทำ quest อะไรต่างๆ เร็วมากนะฮะ โอ้โห ยังจำครับผมไป วิ่งทำ quest ก็แบบฉลุยเลยนะเวฟปึ้ง นี่เคสแบบปึ้ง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 นะ จริงๆแล้วทุกวันนี้คนก็ชอบอะไรเร็วๆนะ ที่มันแบบอะไรเกมอะไรที่มีความเร็วนะผมว่าน่าจะตอบโจทย์คนยุคใหม่นะ นี่เก็บของละ มาละ คือ เอ็น พี ซี ฮารินนะฮะ โอ้โห ยกของมาให้นะครับ ก็จะผ่าน เนื้อเรื่องตรงนี้ไปนะครับ โอเค ตอนนี้เลเวลเราเลเวลหกแล้ว ผมจะมายืนรีวิวตรงนี้แล้วกันฮอนะฮะ จุดตรงนี้นะครับ ไป ส่วนรายละเอียดในเกมนะครับผม รายละเอียดเจาะลึกเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าสมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยแจก หนึ่งร้อย point ต่อหนึ่ง ไอ ดี เลยนะครับ แล้วก็จะมี เก้า อาชีพที่ผมรีวิวไปนะครับ มี เอ็กซ์ พี เนี่ยตันเลเวลหนึ่งร้อย เลเวลยี่สิบ คลาสห้า คนเยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็มีแจก วี ไอ พี แปด แจกฟรีตำลึงทองแบบไม่ผูกมัด drop monster เลเวลสามสิบ ขึ้นไป drop ไอเทมพิเศษ นี่คือจุดเด่นนะฮะ ครั้งนี้เลยในเกม yulgang GO นะฮะ ก็จะมีเลเวลสามสิบ เนี่ยก็จะมีไอเทมพิเศษ drop นะครับ เพื่อใช้แลกไอเทมในกิจกรรมด้วยนะครับ มีกิจกรรมสงครามฝ่ายลงดันได้ สิบ ครั้งต่อวัน ระบบเลื่อนขั้นเนี่ยติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตีบวก หนึ่งถึงสิบสาม ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถตีบวกได้ถึงเลเวลยี่สิบ นะฮะ อัพเวลอาวุธตีเนี่ย อัพเวลวุฒตัน หนึ่งร้อยยี่สิบ อัพเวลสัตว์ขี่ตัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวสัตว์เลี้ยงตัน ห้า ดาวนะครับ แล้วก็ดาวพาหะตันที่ เก้า ดาวนะครับ อัพขั้นอาวุธเทพตันที่เลเวลเจ็ดสิบ อัพดาวอาวุธเทพเนี่ยตันที่ เก้า ดาวนะบ่อเลือด delay สิบ วินาที บ่อเลือดเนี่ย max สองล้านเลยนะ บอสเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าทุ่มครับทุกคน โอ้โห เราก็จะมีหุบเขาเสือ monster quest class ห้า เปิดแผนที่ใหม่ สอง แผนที่นะครับ มี monster level หนึ่งหนึ่งหก นะครับ เก็บเวลมันมาก แล้วก็จะมีห้องทองเมคาระบบกวาดล้างสมบูรณ์นะครับ ระบบปากวานระบบลวงตา จิตอาวุธเทพศึกเมือง นี่คือ patch ใหม่นะ ก็มีระบบใหม่ๆให้เราเล่น skill ภายในสมบูรณ์ทุกอาชีพเลย skill ภายในคือเป็น skill นั่นแหละนะครับทุกคนก็จะมีให้เราเล่นทุกอาชีพสมบูรณ์ ระบบทำสวนฟาร์มมีนะครับ ชุดแฟชั่นอัปเกรดใหม่มีนะฮะ skin เจ็ด อาวุธเพียบ อัปเกรดพาหะใหม่เพียบ สัตว์เลี้ยงเพียบนะฮะ วงล้อ lucky นะฮะ สุ่ม item rare ด้วยนะฮะ อาวุธเทพใหม่เพียบ อาวุธลับใหม่ด้วยเพียบนะฮะ โอ้กิจกรรมโคตรเยอะนะครับเซิร์ฟนี้คือแบบ detail รายละเอียดกิจกรรมเยอะมากต้องบอกเลยเวอร์ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนี่ก็จะเป็นพวกโบนัสนะครับผมเขาบอกว่ามี gift code นะทุกคนไปใส่ได้เลยนะครับ gift code กิจกรรมนะก็จะเป็นกิจกรรมโค้ดแจกในช่วง beta นะครับแจกทองแท่งหนึ่งล้านเหรียญมังกรหนึ่งล้านเลยนะครับสามารถใส่ได้นะข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้สำหรับรายละเอียดข้างล่าง description ได้เลยนะครับไปทุกคนครับรายละเอียดกิจกรรมโบนัสมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะนี่นี่คือไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างในเกมนะครับออนไลน์สะสมเนี่ยได้รับเป็นโกนะ หนึ่งหมื่น นะครับผมเราสามารถรับได้เลยก็ข้างล่างสูงสุดเนี่ยจะเป็นเฮ้ยเป็นตำลึงเหรอ ห้าหมื่น เลยนะออนไลน์สามร้อยหกสิบนาทีอ่ะ อุ้ยโคตรชอบทองแท่งสองอันแน่แล้วก็จะเป็นเหรียญจิตมังกรของ rare เลยนะเขาแจกมาโหดมากเลยครับแล้วก็จะมี อี เอ็น ฟรีทุกวันด้วยนะครับผมมีสองโมงเที่ยงหกโมงเย็นครับอันนี้เป็นอันดับคนสายเติมนะฮะดูอันดับได้เลยนะครับมีแจกฟรีกิจกรรมพิเศษอะไรอะฉายาโควิดสิบเก้าอันนี้แจกฟรีเหรอมีสล็อตให้เราเล่นนะฮะรางวัลใช้จ่ายสายสายแบบใช้จ่ายช้อปปิ้งนะก็จะได้รับรางวัลพวกนี้ด้วย level up รับไปเลยนะครับเลเวลสิบเอ่อเลเวลสิบเนี่ยได้รับเป็นของอัปเกรดนะซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าเลเวลสามสิบเนี่ยตำลึงหนึ่ง หนึ่งแสนน่ะหุยผมโคตรชอบวันนี้เลยตำลึงหนึ่งแสนคือแจกเยอะมากแสดงว่าเราช้อปปิ้งได้แบบเพลินเลยเดลงทุนสิบเท่ามีให้เราเล่นด้วยนะสายลงทุนนะแข่งขันกันเซิร์ฟเวอร์ arena นะฮะ พี วี พี ทศกัณฐ์สถานที่ฝึกฝน login ทุกวันนะครับนี่ได้รับเป็นหยกสี่คูณของอัปเกรดนะสูงสุด ห้าพัน อ่ะ login เจ็ดวันคือเซิร์ฟนี้เขาปล่อยตำลึงเยอะมากเลยนะแบบอันนี้เป็นกิจกรรม drop double นะครับผม drop double นะต้องใช้คำนี้นะครับ drop double นะฮะก็จะเป็นกิจกรรม dungeon คูณสองนะครับมีด้วยนะให้เราร่วมสนุกรูปภาพน่ารักน่ารักนะอันนี้เป็น drop พรรษาครับนี่คือกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนุกนะ drop พรรษาก็จะเป็น item พวกนี้แหละเราสามารถเอามาแลกได้นะครับมีเกี่ยวกับฟังก์ชันแปลงร่างนะครับอุ้ย แปลงร่างตัวใหม่มาคือเกาะเหล็กครับ เกาะหนักไม่ใช่เกาะเหล็กนะ ตัวนี้ตัวใหม่นะ ผมไม่เคยเห็น ไอเทมแรกก็จะเป็นพวกนี้นะครับ เป็นเข็มกัดนะครับ นี่เราก็มาแลกได้นะ เป็นของใหม่ๆเนี่ย พวกมังกรอะไรเงี้ย แล้วก็จะเป็นพวกธงหมาป่าเนี่ย ก็จะเป็นพวกของอัปเกรดใหม่นะ ในส่วนแปลงร่าง ตัวนี้เราแปลงร่างมันจะเป็นตัวนั้นๆนะ โคตรเท่เลยนะครับ เศษอาวุธครับ มีด้วยตัวใหม่ด้วยนะ นี่เศษกระบองหยกเย็นนะครับ แล้วก็มีเศษถุงมือจิตแยกนะครับ เหมือนหน้ากากคันย่าเลยตัวเนี้ย โคตรเทพเลย อุ้ย ของใหม่เยอะมากครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับ อาวุธสร้างนะครับผมนี่ ของแลกอาวุธปะ ของแลกอุปกรณ์ของอัปเกรดนะครับ แล้วก็แลกของตอน CBT นะครับ เอาตำลึงมาแลกได้นะฮะ แล้วก็จะมีสกรีนจิตครับ นี่ สกรีนจิตมันจะติดอยู่หลังเรานะทุกคนครับ นี่อย่างเท่เลยนะ พวกนี้มีของอัปเกรดใหม่ๆด้วยนะครับ แลกพาหะเทพครับ นี่พาหะตัวใหม่นะฮะ โอ้โห อัปเกรดมาเยอะแยะมากมายนะครับ นี่คือแบบจุดเด่นน่าสนใจในเซิร์ฟ yulgang GO นะฮะ แล้วก็จะมีแลกสัตว์เลี้ยงเทพ นี่มาเลือกแลกได้ตัวใหม่ๆแร่ๆทั้งนั้นเลย อุ้ยตัวนี้น่ารัก ผมชอบครับ <laughs> หมวกสิงโตเชิดนะฮะ แล้วก็จะมีแลกแหวนเลเวลเก้าสิบหก เป็นกล่องเซ็ตก็มี แล้วก็เป็นแยกเป็นแหวนก็มีนะฮะ ในเลเวลเก้าสิบหก มาแลกได้ บี พี หมื่นสามพัน ตัวนี้โจมตี สามพัน ถือว่าชุดใหญ่มาก เราอยากได้มาตายแบบแร่ๆนะ แต่ว่าของแลกก็จะเยอะหน่อย เพราะว่ามันเป็นของที่หายากนะครับ แลกของ drop หันษานี่มาแลกเป็นทองตำลึงได้ด้วยเหรอ อุ้ยยังชอบแลก อี เอ็น นะครับ ของ drop พรรษาแลกของได้อย่างดีอ่ะ นี่ครับทุกคน โอ้โห ของเกรดเยอะมากเลยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นแลกรองเท้า หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็จะเป็นเลเวล หนึ่งจุดสอง นะ บี พี โคตรโหดเลย เลือดลม สี่หมื่น <laughs> ค่าหลบหลีกอย่างโหดนะฮะ ตัวนี้คือ รอยเท้าหรือว่ารองเท้านะ ไม่ใช่รอยเท้ารองเท้านะ ของแบบติดตัวเป็นอุปกรณ์นะครับ ใช้ตำลึงไม่ผูกแลกครับ นี่ของแรนะ อันนี้คือตำลึงไม่ผูกนะ ถึงจะแลกได้นะครับ แลกของพิเศษนะครับ นี่คล้ายๆกับพวกอาร์มรถรถแบบเข็มกัดอะไรพวกเนี้ย อย่างเฟี้ยวนะฮะทุกคน นี่เป็นกิจกรรมแรกของพิเศษนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ เป็นสร้อยนะครับ ของแร่ๆรวบรวมอยู่ในนี้เลย ของอัปเกรดแร่ๆก็มีด้วยนะครับ มาเลือกดูได้เลย สายโยกังจะเข้าใจนะครับ ในหลายๆของอัปเกรดตัวเนี่ย อย่างเช่นไอเทมตัวเนี้ย ยาปานพันทองตัวนี้ก็เป็นไอเทมที่แบบ ใช้อัปเกรดตัวแบบยากนะ ตัวนี้ก็ต้อง ต้องมีอ่ะ ต้องแลกมาใช้นะฮะแลกเปลี่ยนของทั่วไป แลกของอัปเกรดได้ แลกเป็นพวกของแลกของอัปเกรดตัวซะส่วนใหญ่แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของอัปเกรดเกี่ยวกับพาหะภายในนะ คล้ายๆรูนแหละนะครับ ก็เป็นของอัปเกรดนะหลักๆ เราก็มาแลกได้นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจิตอาวุธครับผม โอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะจิตอาวุธนะครับนี่แล้วก็จะมีแลกสร้อยเลเวลเก้าสิบแปดครับโหขนาดนี้เลยเชียวนะฮะ สร้อยตัวนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับบวกเลือดลมมา สี่หมื่นห้าพัน ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย นะฮะแต่ละอาชีพก็มาเลือกแลกได้เลยนะครับนี่คือรายละเอียดกิจกรรมนะครับรวบรวมแล้วรวยโบนัสในเซิร์ฟเวอร์ yulgang GO นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบแน่นพอสมควรเลยนะครับส่วนโปรโมชั่นสายเปย์ทั้งหลายแหล่นะฮะบัตรเลือดเดือดเพียง ห้าสิบ point ครับทุกคนเด้งเข้ามาก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยราคาแบบแจ่มมาก ห้าสิบ point แล้วได้เลยโอ้โหบัตรเลือดเดือดนี่คือแบบของแจกเพิ่มแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นซื้อตำลึงได้ทันทีนะหรือว่าจะเป็นพวก อี เอ็น เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่ม damage ดอกจันสิบคูณสิบอะไรเงี้ยเพิ่มเลือดแปดสิบนะดอกจันแปดสิบเลเวลอะไรเงี้ยคือแบบ แค่ห้าสิบ point นะทุกคนมีบัตรเดือดนะได้รับเป็นโกลนะครับผมได้เป็นทองแท่งนะเป็นตำลึงนะครับนี่เป็นทองแท่งเป็นตำลึงนะฮะของเรียนแลนะครับแล้วก็จะมีสะสมโปรโมชั่นนะเติมเงินหนึ่งนะก็จะได้รับของแรๆนี่เห็นไหมไอเทมเนี่ย <laughs> ไอยาปานเนี่ยหายากนะครับแล้วก็จะเป็นนี่แหละของที่แบบใช้แลกนะฮะเติมเงินสองแล้วก็จะเป็นเติมเงินต่อเนื่องหมดแล้วหรอเติมเงินต่อเนื่องจะได้รับเป็นของที่แบบแลกนะซะส่วนใหญ่นะครับยิ่งเติมเยอะเนี่ยก็จะได้ของแลกที่เยอะมากขึ้น อะไรประมาณนี้นี่คือกิจกรรมเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์เกม yulgang GO นะฮะ mobile นั่นเองนะครับส่วนท้ายท้ายท้ายเรายังไม่จบเพียงเท่านี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปช้อปปิ้งส่วนนะครับผมลูกเล่นในเซิร์ฟเนี่ยก็เขาแจกตำลึงมา หนึ่งแสนนะแต่ว่าเราต้องมีเลเวลสามสิบนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอาจจะ เข้าไปไม่ถึงเลเวลสามสิบนะครับก็แจ้งให้ทุกคนทราบแล้วกันว่าเขามีแจกตำลึงอย่างเยอะเลยในเซิร์ฟนี้ก็สามารถไปเก็บเวลแป๊บเดียวนะสามสิบผมว่าไม่นานนะเซิร์ฟเนี่ยถึงเลเวลสามสิบเซิร์ฟเนี่ยเขาจะมีของ drop พิเศษด้วยนะครับรายละเอียดประมาณนั้นเลยในเกมนะฮะเซิร์ฟ yulgang GO Mobile นะครับผมส่วนร้านค้านี่คืออีกหนึ่งอย่างที่เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างครับนี่ชุดแฟร์นะครับในตำลึงแบบล็อกนะเราก็จะมีสวนนะฮะอื่นๆนะครับของและอัปเกรดตัวเราก็จะมีจำกัดครับ แหมอยากจะได้อ่ะอยากนั้นรูปลักษณ์นี้จังเลยอ่ะ ราคาก็น่าเยอะอยู่นะแต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยเขาแจกมา หนึ่งแสนตำลึงไงอืมเลเวลสามสิบก็ ไม่เกินความสามารถผมนะถ้าผมจะเก็บนะแป๊บเดียวต่อไปก็จะเป็นอ่าตำลึงแบบไม่ล็อกนี่ก็จะมีของแบบเยอะมากของอัพรูปลักษณ์โห ราคาหกร้อยแปดสิบเองอ่ะตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย แพงที่สุดเลย <laughs> แต่มันก็เท่ดีนะแบบเหมือน ซามูไรอ่ะเป็นแม่ทัพอะไรเงี้ยนะครับก็หุย ยังเฟี้ยวเลยนะตัวเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย น่าจะบวกแบบ เลือดลม หนึ่งพันห้าร้อย นะพลังภายในหนึ่งร้อยสิบสี่พลังลบสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะตัวนี้แบบของแรงนะครับอันนี้ล่ะโอ้โห damage เพิ่ม ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยอะตัวนี้โอ้โห นี่คือลูกเล่นนะครับผมร้านค้านะของขายเยอะมากนะครับอันนี้แบบทองแท่งนะครับผมจะเข้ามาดูรายละเอียดอื่นๆนะนี่จะมีประมาณนี้แต่หลักๆผมจะเข้าดูรูปลักษณ์ <laughs> เพราะว่ารูปลักษณ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆแล้วนะครับสำหรับผมหลายๆคนก็เข้ามาร้านค้านะฮะไอเทมหมอเนี่ยก็น่าจะเข้ามาดูของแฟชั่นปะแต่ว่าของอย่างอื่นก็จำเป็นนะของสวนอื่นๆของอัปเกรดตัวต้องมีนะครับต้องเก็บนะก็ราคาไม่ได้แพงมากในส่วนทองแท่งอันสุดท้ายคือเหรียญมังกรฟ้าตัวนี้ผมบอกว่าเซิร์ฟเนี่ยแจกแจกใน login ไม่ใช่ดิเออแจกใน login นะเซิร์ฟนี้แจกนะครับ login แล้วก็เลเวลนี่แหละนะเลเวลน่าจะเป็นเลเวลนะผมในเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่ CBT อยู่ตอนนี้นะฮะก็ โอ บี ที เร็วๆนี้คือเปิด Open Beta ตอนนี้ก็ CBT Close Beta อยู่นั่นเองมีฉายาโควิด สิบเก้า ด้วยอ่ะอย่างเท่เลยนะฮะตัวนี้เราใส่ได้เลยนะทุกคน โควิด สิบเก้า สิบเก้า นะฮะโอ้โหจัดเต็มมากเลยครับใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอจัดไปได้เลยนะสำหรับช่วง CBT แจกทองแท่งนะหนึ่งล้านแล้วก็เหรียญมังกรหนึ่งล้านเลยนะนะครับผมก็เปิดจริงก็ตามที่แจ้งนะครับวันที่สิบสี่นะพฤศจิกายนนี้นั่นเองครับคลิปนี้ประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวนะฮะท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ